โง่โง่โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกงโง่อยู่ใจบ่อยเจ้าละ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปพบกันนี้แล้วกับช่องนิสาเต้ยสะเดิดและเพลิน Official นะคะ วันนี้เรามาถึงร้านแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ ว่ามื้อนี้ผู้ใดมาหอดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะไปเบิ่งกันเลยจ้าไปยัง ฮะ ใช่คลิป เรื่องคลิปติด อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ทุกคน บรรยากาศ โอ้นะสาวสวยสาวสวยนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ ทุกคนป้ามันนี่เดินกว่างแห้งไม่ต้องย่านฝนฟ้าอากาศพี่น้องป้าแนวอยู่แนวกินพุ่นนะ ป้าแนวอยู่แนวกินแบบ หลายแห้งพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะ เดี๋ยวค่ะ วันนี้จ้า วันนี้จ้าอุ้ยคือจะคนเอาพื้นนี่ล่ะ
มันบอกแบบซึ่งๆหนาเลย
แบบบอกพื้นวะจ้า
ก็คือแบบซึ่งๆหนาเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศบนเวทีนะเอามันนี่คือเวทีหน่อยแถแอดมิน
ก็ได้เพราะว่า นักร้องเขาขึ้นห้างรอบสองห้างรอบสามบ่แดนเซอร์ได้แค่คู่เดียว
จ้า แมน
แดนเซอร์ต้อง แดนเซอร์แปดคนบ่ต้องสลับขึ้นสองสองอ่ะ
เออ
ว่าซั่นบ่ได้
แมนอยู่
เปิดเพลงเปิดเปิดเปิดโชว์บ่เปิดโชว์วงก็สิได้แค่สี่คน
อืม หรือจิแต่ว่าไม่เป็นยังเดี๋ยวอันนี้มาทางหน้าค่ะอันนี้เต้นอยู่ทางหน้า
แอน
เต้นอยู่ข้างหน้า
แอนนี่คือพ่อนี่คือพ่อเตยละเธอโดดลงเลยเด้อถ้าเธอโดดลงแล้วเต้นมันบ่เธอ number one
โดดลง เออคอย แมนบอ
เลิศ
เจอ
แต่ว่าอันนี้เขาบ่ต้องบอกใคร
เออบ่ต้องบอกไผแต่ว่าได้คลิปรู้แล้ว
ถึง อ่าถึงเวลาปุ๊บเธอโดดลงเลยเธอยาวอยู่นี่ผู้เดียวปุ๊บ
เออ เออ
บ่คนในนี่ก็สิเฮ้
เลิศ
เลิศ
เฮ็ดคลิปให้แน่เด้อ
เออ number one
อีหลีได้นี่
เฮ็ดอยู่แล้วเพราะว่ายืนอยู่นี่
ดิว เดียว
<laughs> เดียวงานเดียวงาน
เดียว เดียว
เดียวงาน
ตอนนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือบรรยากาศป้าดเราอยู่ได้กินไรแห้งค่ะพี่น้องแต่ว่ากินเขามาแล้ว คันว่าให้ได้กินเขานี่กะสิ คักอยู่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ เป็นยังเป็นยังป้าดทุกคน คนเลี้ยงช้างมีสาว มีสาวค่ะคนเลี้ยงช้างมีสาวไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นผู้ใดพี่น้องค่ะป้าดบันดันว่าหักเข้าหักเข้าบอกว่าหักเข้าหักเข้าแต่ส่วนผู้อื่นมากินเข่าผู้หญิงไปสั่มพี่น้องคนเลี้ยงช้างคนเลี้ยงช้างมากับผู้หญิงบอกเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่นอกใจหนู
อันนี้ไม่ไม่ได้นอกไม่ได้นอกใจ
ว่ามาเลย เดี๋ยว
อ่ะเพียเพีย
คือเราใจถามแน่ คือบังเอิญเมียมากินเขาคือให้ผู้หญิงคนอื่นมากินขอน้ำแบบนี้
เอา
เออ
มันบ่ได้นะปากก็บอกหักเข้าหักเข้า
เออ เออ
ย่างอื่นก็บอกว่ามีเฮาผู้เดียว
เออ
มันแบบนี้บ่ได้นะไอ้เคลียร์มาดู
เอาคนคนอื่น
พี่เอายังไงคะ
คนอื่นอาจจะ
เออ
อาจจะ แบบทั่วไปแต่คนนี้ก็อยู่ในใจเสมอแหละ
เดี๋ยว อ๋อมแอมคนเลี้ยงช้างป๋อมแปมคนเลี้ยงช้าง
ปอม
อันนี้ช้าง
ตุ้มตาคนเลี้ยงช้าง
เออ
โอ้
บอกมาเลย
อันนี้ล่าสุดอนิสาก็เลี้ยงสร้างครับผม
คือหยัง
เดี๋ยวเขายังน้อยใจอยู่
ไม่ เออ แล้วเมื่อกี้ข้าวคนอื่นเนี่ยคืออะไร
ไม่ได้กินข้าว
ก่อน
มานั่งกับเขาเฉยๆ
มานั่งกับเขาคือมากินกับเขาใช่ไหม บอเหรียญนะพี่น้องเด้ออย่าทัวร์ลงเราเด้อ
เดี๋ยว บอ
อย่าทัวร์ลงเราเด้อ
บอบอแมนครับผมพี่นะ
หุ้ย เอาเซ็กเศร้าจิเดี๋ยวไปไทยเขาก่อน ไปกันเด้อพี่น้อง
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
น้องบอมแบมนะคะ
เรื่องจริงใช่ไหม
ล้อเล่น
อ๋อล้อเล่นโอเค
นี่นะคะ
โอเค
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะโอ้เซ็กเศร้าแล้วเซ็กเศร้าแล้วเซ็กเศร้าแล้ว โอ้ เซ็กเศร้าแล้วนะคะทุกคน มือมิกมือมิกมือมิก
สายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบอร์ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แค่ปานในตา
พระเอกมิวสิกพี่น้อง
เจ้ายังนอกใจ
อ่าอ่าได้ได้ได้ ได้ได้ได้
มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวพาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา
อย่าพูดนะแม่
จบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา
ว้าย ว้าย
หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลูก ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำเด้อ พี่ขออีกก่อนหน้าครับ ซึ่งที่เลยวงว่องชื่อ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 ขอบคุณครับ ขออนุญาตเช็คเสียงครับผมสำหรับพี่ๆที่นั่งดื่มนั่งทานกันอยู่นะครับผมนั่งดื่มนั่งทานกันให้อร่อยนะจ๊ะตลอดช่วงนี้ มือเจ้าสิไป กับพ่ เข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว เฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ สิจื้อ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 อาจารย์ได้ยินได้ยินชัดไหมโอเคไหม
อันนี้ก็คือ check sound นะคะทุกคน มาเด้อค่ะ มาเด้อสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกล
พี่ครับเอียร์ไม่ออกครับอะไรบ้างไม่ออก ไม่ออกสักอย่างเลยครับผมฮะ อ๋อยังไม่ได้ปล่อยผมว่าแล้วไง
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ
ไม่รู้นะ
บรรยากาศหน้างานนะคะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมว่าที่นั่งดื่มนั่งทานกันอยู่ ขออนุญาต check sound สักครู่นะครับผม เอาคืนทุกอย่างแล้วใช่ไหม มายังอะไรมายังพี่